รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลตินเชื่อในทุกการเรียนรู้
วันนี้เราพูดถึงลูกๆที่เขาเป็นแฝดกันดีไหมที่หนูพูดขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมคนชอบทักว่าหนูมีลูกแฝดหรือเปล่า
เพราะว่า อ๋ออันนี้อาจจะเป็นสเปซของคุณแม่ซึ่งคุณลูกเนี่ยอยู่เท่านี้
ท้องมันใหญ่ ก็เลยนึกขึ้นมาว่าเราควรจะเอ่ยถึงคนที่มาออกรายการเราที่เป็นแฝด
ใช่ใช่ เทปแรกเลยก็นี่ไงนานากับพี่เวบีน่ากับบรุกลิน
เป็นคู่หญิงชาย
หญิงชาย
หน้าไม่เหมือนกันคู่เหมือนก็มีนะ
มีลูกคุณเอ็มอภินันท์ชานากับชาลีน
อันนั้นเหมือนแบบ
เป๊ะเลยแล้วมีนี่อีกแฟนหนูไง
อยากเขาเลี้ยงยังไงน้องม้ากับน้องเหมา
น้องม้ากับน้องเหมา
ลูกคุณโบชมพูฟอร์ดกับคุณช้างแขกรับเชิญเราวันนี้ก็เป็นแฝดนะ
แล้วก็ เมื่อกี้ บ้า
แฝด
ผมรู้ว่าเขาคือใคร
แต่เดี๋ยวก่อนนะคือตอนนี้เรามาสัมภาษณ์คนใช่ไหมแต่เรามาที่หมาไหมเนี่ย
อะ ใช่ น้องอินทาวแขกรับเชิญเราอยากเลี้ยงหมาเลยให้พามาที่นี่นั่นแขกรับเชิญอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ไง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแล้ว สวัสดีครับน้องเดียน่านั่นเอง
สวัสดีค่ะ
คนสวยของเรา
สวัสดีครับคุณผู้ชม
เดียร์น่า ฟลีโปสาวลูกครึ่งหน้าสวยทรงเสน่ห์ที่หลายคนหลงรักเธอในจอแก้ว วันนี้จะได้เห็นอีกมุมน่ารักของเดียน่าที่บอกได้เลยว่ายิ่งรู้จักยิ่งรักเธอจริงๆค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักน้องเดียน่า
โอ้
แต่เพิ่งรู้วันนี้ว่ามีแฝดเนี่ยเรื่องนี้ต้องคุยกันยาว
อืม
ว้าว
เราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่า
ด้านในเลยครับผม
เชิญ
มานั่งคุยกันดีกว่าสาวน้อยตาน้ำข้าว
ใช่
เติบโตไงไกลเป็นแดนอุดรเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
อยู่อุดร
ใช่ค่ะ
ลูกครึ่งอะไรเอ่ย
ลูกครึ่งฝรั่งเศสค่ะ
แล้วหมายความว่าไงที่บอกไปเติบโตที่อุดร
เสร็จ
ก็คือคุณพ่อมาเจอคุณแม่ที่อุดรค่ะ
อ๋อ
ก็คือเจอกันตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่เกิดนะคะ
อ๋อก็แน่นอนครับผม
นี่เห็นสวยอย่างนี้ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะเรียนเก่งด้วย
เดียเป็นคนชอบเรียนนะคะแบบถ้ามีเวลาว่างวันเสาร์อาทิตย์เมื่อก่อนนะคะตอนอยู่อุดรก็เรียนพิเศษตลอดค่ะก็อยากให้เรียนแล้วได้ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไม่ใช่ดีด็อกนะคะหมายถึงว่าได้
อืม
ได้เกรด
โอเค
A แล้วเราถนัดวิชาอะไรครับ
จริงๆชอบภาษาไทยค่ะ
หายากนะคนชอบภาษาไทยเราต้องเก็บไว้
ทำไมถึงชอบเรียนด้านภาษา
จริงๆตอนแรกยังไม่รู้ตัวค่ะว่าชอบแต่ว่าพอไปสอบอย่างเงี้ยค่ะพอสอบเข้ารู้สึกว่าโหคะแนนวิชานี้มันสูงเด่นขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราน่าจะถนัดด้านนี้แล้วพอไปเรียนใช่เราก็มีความสุข
ไปเต็มที่ด้านนั้น
ตอนนี้เรียนภาษาอื่นด้วย
เรียนภาษาเขมรค่ะพอดีเขามีให้เลือกก็เลยเอ้ยลองไปเรียนดูภาษาเขมรมันเป็นภาษาที่เป็นวิวัฒนาการของภาษาไทยอะค่ะที่ก่อนที่จะมาเป็นภาษาไทยก็คือเขาใช้ภาษาขอมมาก่อนค่ะ
อ่ะฮะ อย่างเช่นมีอะไรไหมที่เป็นคำของเขาที่มันใกล้เคียงกับคำของเรา
ถ้าเป็นพวกแบบเดือนอย่างเงี้ยค่ะมกรากุมภากุมภาอ่านเป็นแบบกุมเพียอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคล้ายๆ
อ๋อก็ใกล้เคียงมาก
ใช่พวกสระเขาจะมีเยอะกว่าเราค่ะ
คล้ายๆ
ครับนี่ทรอนบอง
แบบจุมเรียบซัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่า
เออ
สวัสดีประมาณนั้นค่ะ
ครับผม เดี๋ยวแล้วพูดได้กี่ภาษาทั้งหมด
จริงๆก็จริงๆเขมรไม่เชิงพูดได้แต่ว่าเราเรียนมากกว่าค่ะก็มีภาษาไทยภาษาอังกฤษฝรั่งเศสได้นิดหน่อยประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ อุ้ยนั่นก็ล่อไปจะ4ภาษาแล้ว
แต่จะบอกว่าความเก่งนี่ต้องขวนขวายด้วยตัวเองนะคะสวยอาจจะติดมานี่นอกจากภาษาเก่งกิจกรรมก็ดีด้วยค่ะ
อ่ะจริง อะไรอีกครับ
ตอนเป็นเด็กทำทุกอย่างเลยค่ะเวลามีงานอย่างเช่นวันคริสต์มาสค่ะก็เต้นตลอดเลยค่ะเต้นทุกงานค่ะแล้วก็มีเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยค่ะ
เต้นค่ะ มันมีความสวยอยู่ในตัวแล้วไงเนาะก็เลยเข้าตานักปั้นมือทองอย่างพี่เอ
ตอนนั้นไปสอบค่ะพอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยรุ่นพี่ที่อยู่ธรรมศาสตร์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันชิวๆตอนหลังสอบเสร็จ
อืม ค่ะ
แล้วพอไปปุ๊บเนี่ยค่ะร้านคนเต็มเลยค่ะแล้วมันมีโต๊ะว่างแค่โต๊ะเดียวเหมือนกับเป็นความบังเอิญด้วยค่ะแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นแล้วก็เห็นพี่เอนั่งข้างๆเราแต่หนูก็ทำเป็นมองไม่เห็นนะก็ไม่ได้ไม่มองไม่
อืม
คือเขิน
กล้ามองเขา
เกรงใจเขา
ใช่แล้วเขาก็เดินเข้ามาหาเราว่านี่พี่เอนะคะขอเบอร์ติดต่อไว้ได้ไหมเผื่อว่ามีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
เออ
พี่ว่าจังหวะมันดีที่ได้เจอพี่เอด้วยแหละ
เออ
ใช่
ดวง
มัน
ค่ะ
จะต้องมาทางนี้
เป็นดวงใช่ก็ดูดวงไม่ดวงเล่นละครเรื่องแรกดังเลยเรื่องอะไรนะคะ
ถูกต้อง
สามีตีตราค่ะ
ของผู้จัดเรานี่เองค่ะ
ของผู้จัดเรา
ใช่ของพี่แอนนี่เองค่ะ
คุณแอน ของคุณแอนเองนะคะเรื่องเดียวดังเลยอ่ะคิดไหมว่าแบบเล่นเรื่องแรกแล้วจะมีคนชื่นชอบคนรู้จักขนาดนี้
ไม่คิดเลยค่ะแบบตอนแรกก็ตกใจค่ะตอนที่ละครออกไปกลางๆแล้วค่ะคนพอเห็นก็เริ่มทักแล้วค่ะคุณหมออย่างเงี้ยค่ะที่เขาเป็นหมอจริงๆอ่ะเขาก็เดินเข้ามาหาเราว่าเขาชอบเรามากเลยอ่ะนี่เราเรียนหมออยู่หรือเปล่าไม่ค่ะหนูไม่ได้เรียนหมอค่ะถึงเหมือนเขาเชื่อที่เราเล่นอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อเหรอ
จังเลย
ดีใจค่ะ
เลย
สนิทกับพี่แอนมากไหม
สนิทนะคะ
สนิทเหรอ
ถึงแม้ว่าจะจบละครไปแล้วก็เจอกันตลอดค่ะค่ะ
นี่วันนี้ครับเรามี VTR พิเศษจากพี่แอนคนสวยของเราด้วย
เจอเดียน่าครั้งแรกเห็นจากรูปก่อน เพราะว่าตอนนั้นหาน้องนางเอกที่ต้องเล่นเรื่องสามีตีตรา แล้วความสวยความสง่าได้ความสามารถได้ ก็เลยเลือกน้องมาเล่น อยากเห็นเขาในลักษณะอย่างอื่นบ้าง เตะกระป๋องเตะหมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดีใจที่เขาเห็นเราเป็นพี่ที่นับถือ อยากให้เขาประสบความสำเร็จค่ะ
นี
ขอบคุณค่ะฝากขอบคุณพี่แอนด้วยค่ะ
่ หน้าคล้ายกันด้วยนะเมื่อกี้พอถือเขาพี่น้องแท้ๆกันหรือเปล่า
ใช่เยอะนะมีคนพูดเยอะไหมว่าเหมือนพี่แอน
มีบ้างค่ะ
เรื่องแรกดังไว้ว่าเรื่องที่สองค่ะคุณคะ
ครับ ดังยิ่งกว่า
ดังยิ่งกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องเขาเรียกว่าอะไรเดีย
ไม่ต้องพูดพี่จะพูดให้หมอนขาดกระจายยับครับผม
ดังมากจริงตามรักคืนใจเป็นไงคะเรื่องนี้
บทค่อนข้างยากค่ะเพราะว่ามันดราม่ามากๆเลยค่ะตัวคุณน้องเพราะว่าเราต้องแอบรักผู้ชายรุ่นใหญ่ใช่ไหมคะอย่างพี่อู๋แล้วก็ตอนแรกก็เกรงมากค่ะเพราะว่าไม่เคยเจอพี่อู๋มาก่อนแล้วก็รู้สึกว่าเกรงใจเขาเขาดูเป็นคนนิ่งๆค่ะแต่พอจริงๆแล้วพอได้เข้าด้วยกันเนี่ยพี่อู๋น่ารักมากค่ะคนกรี๊ดนารามคนเห็นถามแต่ว่านารามเป็นยังไงบ้างใช่ค่ะ
อืม ใช่ อืม น่ารักเลย จริง น่ารักแล้วเรื่องนี้ทำให้ได้รางวัลด้วย
รางวัลพระพิฆเนศค่ะเป็นรางวัลแรกในชีวิตเดียเลยค่ะก็ดีใจค่ะ
พี่เล่นเรื่องอันนี้เรื่องที่สองเองเนาะ
เรื่องที่สองค่ะ
เรื่องที่สองได้รางวัลแล้วว่ามี
เก่งมากเนี่ย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เก่ง
ตอนนี้ถ่ายเรื่องอะไรอยู่ครับ
เลือดรักทรนงค่ะ
ค่ะ
เป็นไหนเต็มตัวแล้วค่ะเรื่องแรกค่ะ
เป็นเรื่อง
กดดันค่ะ <laughs> พอเรื่องสองเรื่องที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างโอเคใช่ไหมคะแล้วก็พอเรื่องนี้มันรับบทนางเอกมันเต็มๆด้วยค่ะเหมือนทั้งเรื่องเนี่ยเราต้องผ่านไปให้ได้ดีช่วยหมดเลย
กดดันทำไม เคยแย่งโป๊ป แต่ตอนนี้ได้โป๊ปเป็นของเราเองแล้ว
เออใช่ เรื่องนี้ป๊อปรักมากเนาะตอนที่โฆษณาออกมาเนาะเขาจะมีคำพูดที่เขาโฆษณาแบบอะไรนะ
ใช่ค่ะเหมือนแบบว่าเป็นลมหายใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พี่จะเป็นอากาศให้กฐินเองกฐินจะได้มีพี่อยู่ทุกลมหายใจไง
อ๋อเป็นละครพีเรียดยิ่งยากนะแต่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกดดันเพราะว่าดีมาแล้วทุกคนต้องให้กำลังใจแสดงนิดนึงได้ไหมเรื่องใหม่นี้
เอาฉากยังไงดีอะคะ
พี่จะยอมเสียสละแล้วกัน
อ่ะ
พี่จะเล่นเป็นโป๊ปให้
โอ้ตายเสียสละตรงไหนอ่ะ5 4 3 2
พี่ราม กฐินคิดว่าถ้าเรามีลูกสาวเนี่ยกฐินจะยกให้ท่านชายสักคนหนึ่งดีไหมคะ
ไม่ได้
ท่านชายเขาบอกว่าถ้าจะรอผู้หญิงคนอื่นที่ดีเนี่ยก็คงต้องเป็นลูกสาวของกฐิน
ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นพี่ว่า กฐินต้องทำลูกชายให้พี่อีกหนึ่งคน
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
ชอบ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนี่คือน้อง
แม็กซิม
อ๋อนี่ไงฝาแฝดเห็นแล้ว
นี่ไงออกสื่อครั้งแรกค่ะรายการไหนเชิญไปไม่ไปยอมมาออกกับลูก
ครับ
ห่างกันกี่นาทีครับ
2 วิค่ะ
เร็วมากอ่ะ2 วิแค่นั้นเองชื่อเดียน่ากับแม็กซิม
ใช่
นี่ใครตั้ง
คุณพ่อตั้งค่ะแต่ว่าตอนแรกนะคะไม่ได้ชื่อนี้ค่ะ
อ้าว
ตอนแรกเป็นชื่อไทยค่ะ
ชื่อ
ว่าสยามกับมัดหมี่ค่ะ
อ๋อสยามกับมัดหมี่
ที่มาจากเพราะว่าที่บ้านทำเกี่ยวกับผ้าไหมค่ะพ่อมาเห็นก็เลยบอกว่าผมอยากได้ชื่อนี้ก็เลยตั้งเลยว่าเป็นแม็กซิมกับเดียน่า
เรื่องเยอะเชื่อดิฉันเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้า
ดีแต่ตอนนี้เรามีของมามอบให้ก่อนครับนี่ครับเรามีผลิตภัณฑ์โอวัลตินมอบให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันต่อไปพักกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
อะไรลูก
มีแขกมาหาครับผม
อะไรคะ
สวัสดีครับ
อยากกินเหรอลูกเหรอเอาไหม เอาเปล่าเอา มาเรามากินกัน อ่ะเรามาคุยกันต่อค่ะ
ครับผม
ต้องบอกว่าแฝดคู่นี้
หน้าเหมือน
กัน
เหมือนมากนิสัยเหมือนกันด้วยป่ะ
เหมือนบางอย่างค่ะ
บางอย่างครับ
เป็นคนที่เซนซิทีฟเหมือนกันค่ะตัวเขาเป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่ดีนะคะ
เป็นเด็กใจดีใจดีไหม
เป็นคนใจดี
ไม่ใจดีครับ
ไม่ใจดี เป็นแฝดกันนี่ตั้งแต่เล็กนี่ต้องทำอะไรด้วยกันตลอดไหมคะ
จริงๆก็ไม่ว่าจะไปไหนก็ไปด้วยกันคุณแม่พาไปด้วยกันใส่เสื้อผ้ายังเหมือนกันเลยค่ะตอนเด็ก
ๆแล้วเรา happy ไหมตอนเป็นเด็กน้อยไม่เพราะว่าบางทีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเนี่ย อาจจะชอบทำอะไรไม่เหมือนกันไง
เรามีวิธีค่ะตกลงกันว่าแบบวันนี้เขาเล่นตุ๊กตากระดาษก็มาเล่นกับเราส่วนวันพรุ่งนี้เล่นตุ๊กตาทหารก็เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยนกันเล่นค่ะ
วิธีนี้ดีเขาบอกว่าแฝดเนี่ยมักจะสามารถสื่อถึงกันได้ อันนี้จริงไหม
มีส่วนจริงนะคะอย่างเช่นบางทีเราคิดเพลงนี้ในใจค่ะแล้วเขาก็ร้องขึ้นมาป่วยอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนนึงป่วยคนนี้ป่วยด้วยเลยค่ะ
ส่งโทรจิตกันได้ไหม
ส่งได้ครับ
ส่งได้ครับ
จริงเหรอจริงเหรอ
เออ
มองตาครับแบบเขาจะรู้ว่าเราเดือดร้อนเรื่องตังค์เลยแหละ
มอง อ๋อ ดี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 พี่เอาบ้านแป๊บหนึ่งนะ
วันนี้ต้องให้อะไรอะไร มองอะไรเปลี่ยนเรื่องกินดีกว่าฉันกินดีกว่า
มานี่นี่กิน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 ร้าน Dog in Town นี่อร่อยหมดเลยนี่นี่นี่ อกไก่ลมควันของ CP ครับผมสะดวกเดี๋ยวนี้
กินกันไปคุยกันไปเนาะ
อืม
ตอนนี้ดูเขาแบบเขายอมพี่มากเนาะ
ยอมมากเลยอ่ะ
แสดงว่าตอนเด็กๆอ่ะต้องโดนเดียน่ากดขี่ข่มเหงเยอะ
เพราะเดียน่าตัวใหญ่กว่าใช่ไหม
คือจริงๆแล้วหนูเคยไปตามที่ร้านเกมด้วยค่ะ
ตัวใหญ่กว่าครับ
ครับ
แล้วเราอยากกลับบ้านแล้วประเด็นคือต้องกลับรถคันเดียวกันค่ะแม่ก็จะให้ไปรับที่ร้านเกมเดียน่าลงไปตามแม็กซิมแม็กซิมกลับบ้านไม่กลับไปอีกรอบนึงแม็กซิมกลับบ้านเอาไม่กลับรอบสามแม็กซิมกลับบ้านอยู่นี้เลยรู้ไหมคนอื่นเขามีงานต้องทำเนี่ย
ใจเย็น ต้องโดน
ลุกเลยค่ะลุกทันทีเลยร้านเกมทุกคนเวลาเห็นเดียบอกแม็กซิมแม่มาแล้วแม่มาตาม
แล้วเวลาเราถูกเลี้ยงขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
แบบไทยเข้มๆหรือฝรั่งจ๋า
ค่อนข้างเลี้ยงแบบฝรั่งค่ะเพราะว่า
ฝรั่ง
เกิดมาปุ๊บเนี่ยแยกห้องนอนเลยค่ะกับพ่อกับแม่นอนด้วยกันสองคนเลยค่ะ
อ๋อ อืม
ก็คือไม่เคยได้นอนกับพ่อกับแม่เลยค่ะบนโต๊ะอาหารเนี้ยค่ะเขาไม่ให้เอาแขนขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าเอาขึ้นมาเขาตีเลยค่ะ
อืม เลย
แล้วก็กินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะห้ามมีเสียงห้ามเปิดปากอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เออเขาสอนเรื่องมารยาท
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นการลงโทษก็โดนเข้ามุมค่ะโดนประจำ
ครับผม
นี่เขาบอกสองคนนี้เกิดมาบนกองผ้าไหมเลยนะ
คู่นี้ บ้านเป็นแบบเป็นที่ขายผ้าไหมถูกไหมคะขายผ้าไหม
ใช่ค่ะบ้านทำผ้าไหมค่ะผลิตผ้าไหมออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อเป็นดีไซเนอร์ค่ะออกแบบผ้าไหม
ใช่ครับ
เห็นไหมอันนี้
แล้วก็คุณแม่ก็เปิดร้านผ้าไหมแบบว่ามีทุกอย่างเลยค่ะผ้าฝ้ายผ้าย้อมครามผ้าไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นี่คือถ้าเกิดไปอุดรไม่มีใครไม่รู้จักบ้านเนี้ยชื่ออะไรคะนี่ถามเลยเผื่อทุกคนจะได้แวะไปอุดหนุน
ร้านชานเรือนค่ะ
ผัดกันเมาส์ดีกว่าสองคนนี้มีวีรกรรมอะไรเมาส์กันบ้าง
ช่วงเด็กครับ จะซนหน่อยแต่ผมว่าจะซนกว่าเขา
สองคนจะไม่ค่อยกล้าซนมากก็คือซนบ้างแต่ว่าอยู่กับแม่จะซนกว่ากับพ่อค่ะเพราะว่าคุณพ่อจะแบบว่าค่อนข้างเข้มเราก็จะกลัวเราก็รู้แล้วว่า
กวาดให้
พอดุ
เราไม่กล้า
พอดุกว่าพอดุกว่าตอนเด็กๆคนนี้ก็ทำอะไรแสบๆไว้บ้างคะ
ใช่ค่ะ
คิดไม่ออกครับเขาทำดีมาตลอดนะครับ
มีไหม
โอ๊
โอ้
ย
เฮ้ยหยุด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 ยัดเงินใต้โต๊ะไม่เอาหยุดยัดเงินใต้โต๊ะไว้ตรงนั้นก่อน
มีชมกันด้วยอ่ะไม่มีว่ากันเลยดูดิดีตลอดเลยไม่มีอะไรเกเรแกล้งเราไหม
อืม
เขาจะโหดกับผม
นี่พูดไปก็กลัวไปนะเนี่ย
เออแล้วถ้าอย่างนั้นมีกิจกรรมอะไรไหมครับที่ทำกันประจำตั้งแต่เด็กยันโตเลย
เมื่อก่อนทุกวันอาทิตย์จะมีไปโยนโบว์ลิ่งกันค่ะจะชอบโยนโบว์ลิ่งแล้วก็ว่ายน้ำค่ะแต่ว่าจริงๆตัวเขาอ่ะเป็นคนกลัวน้ำตอนเป็นเด็กจะเกาะขอบสระก่อนแต่ว่าเราเนี่ยไม่กลัวเราก็จะ
ว่ายน้ำพ่อพาไป กลัวครับตอนนั้นยังว่ายไม่เป็น
เล่นสนุกมากเวลาเล่นของเล่นเนี่ยเล่นหลายรอบ3-4รอบก็เล่นได้แต่ว่าคนเนี้ยรอบเดียวก็พอแล้วรอข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โอ้
ค่ะ
พอครับ
สลับกันนะเนี่ยเราอะ
ไม่ค่อยบ้านะครับเขา
ไม่ค่อยว่าง
แล้วตอนนี้พี่สาวเราดังแล้วไงหวงขนาดไหนพูดสิ
ก็ห่วงนะครับก็ไม่ค่อยสบายใจครับแบบมี
ไม่สบายใจ
พี่สาวแบบเป็นคนน่ารักอ่ะ
เราก็
คนมาจีบเยอะไหม
เยอะครับแต่ว่าเขาไม่บอกผมหรอก
เออ เออเออ
ผมว่าเขาเลือกเองได้นะครับ
อืม
ผมว่าเขา
แต่ถ้าเลือกแล้วก็ขอให้เราได้ช่วยดูบ้างเนาะห่วงของเราแหละ
ครับต้องผ่านผมก่อนอะ
เออเนี่ย
ผ่านแม่ด้วย
เนี่ยได้ยินป่ะต้องผ่านผมก่อนแหละ
ไม่ยอม แล้วนี่ห่วงไหมคะห่วงคนนี้ไหมคะเวลามีแฟน
ห่วงค่ะถ้าแบบว่าพอเป็นผู้หญิงด้วยกันจะมีเซนส์นะคะจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราว่าคนนี้ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห่วงไหม ใช่ ไม่ work
แต่เขาก็จะไม่หรอกอะไรอย่างเงี้ยเราเคยมีแบบว่าเดินไปหาผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะว่าอย่ายุ่งกับน้องเราได้ไหม
นี่ไง
เราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลยก็
อืม
ห่วงน้อง
ไม่ชอบอ่ะก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากให้เขามีแฟน
แล้วเขาเชื่อปะ
แต่จะทำอะไร
ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อครับ
ก็แบบ
เนี่ยไม่ใช่ครับ
<laughs> แต่ที่แน่ๆต้องผ่านกันก่อนอะ
เออ
ถ้าจะมีแฟนคนนี้ก็ต้องผ่านคนนู้นคนต้องผ่าน
ยังไงก็ให้ช่วยๆกันเลือกกันแล้วกันเพราะว่า
ใช
สลับ
เหมือนเป็น่ทั้งพี่น้องแล้วก็เพื่อนสนิทที่รู้ใจกันตั้งแต่เด็ก
จะบอกว่าตอนเข้าวงการอะแรกๆเลยเนี่ยจะมีข่าวของน้องเดียน่าว่าไปทำศัลยกรรมนู่นนี่นั่นเราเป็นน้องเรารู้สึกไงบ้าง
ส่วนตัวผมแล้วผมไม่คิดอะไรมากอะเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ทำ
เออ
100%ครับไม่ได้ทำ
เอาอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่ทั้งคู่นี้เหมือนกันก็คือเรื่อง sensitive ที่บอกตอนแรก
ใช่ค่ะ
มันคือเรื่องอะไรที่ทำให้เรา sensitive
เวลาเราดูหนังเนี่ยค่ะดูด้วยกันที่บ้านเนี่ยค่ะเราก็จะรู้แล้วว่าฉากเนี้ยแบบมันเศร้าอ่ะเราน้ำตาไหลแล้วแต่ว่าเราก็จะแอบมองมองเขาเป็นผู้ชายก็จะไม่กล้าเราก็จะมอง
มองบนมองบน
สูงกลัวน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย
พอมันน้ำตามันคลอแล้วไงผมก้มปุ๊บก็ไหลเลย
น้องชายเขาชอบถ่ายรูป
อ๋อเหรอ
อืม
ทำไม
งี้เดี๋ยวน้องแม็กซิมเอากล้องมาเราก็จะได้ถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปกันเองถ่ายกับน้องหมาด้วย
ใช่ใช่นี่ไงนั่งแล้ว
ขอมือหน่อยเรามีนิวโทเพล็กซ์อาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ใหม่ Enfagrow A+ เพิ่ม DHA 40% และมี PDX
กลับมานะครับกับรายการแก๊งรักเด็กครับผม
พูดถึงเรื่องการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยตอนนี้เรียนอยู่ปีอะไร
ใช่ค่ะ เรียนเกษตรศาสตร์ค่ะปี3แล้วค่ะส่วนคนนี้เรียนที่ไหน
มากรุงเทพครับ
ปี 3แล้วแล้วแบ่งเวลายังไงอะคะทำงานก็เยอะ
ของเดียก็พยายามรับคิวละครให้มันเป็นวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะแล้วก็
ก็จะง่ายหน่อย
ถ้าเกิดว่ามีฉากที่จำเป็นจริงๆก็ขอลาบ้างค่ะในบางวัน
เราแล้วลูก
ผมเรียน broadcasting ครับ
นี่
นิเทศ
ถ้ามีคนให้เล่นละครเล่นไหม
ไม่เล่นครับ
ทำไมไม่เล่นน่ะก็เดินตามพี่ไปเลยยาย
เออ
อยากอยู่เบื้องหลังมากกว่าครับ
เอางี้ดีกว่าพี่น้องสองคนเนี้ยแบ่งเวลาให้กันยังไง
พี่สาวบอก
ถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างตรงกันเนี้ยค่ะก็นัดกินข้าวกันบ้างค่ะ
แล้วมีเวลากลับไปบ้านไหมที่อุดร
ผมมีครับผมกลับบ่อยครับ
ใช่ไหมคะ
แต่เขาคงไม่ได้กลับครับเขา
กลับไปหาพ่อแม่
เพราะว่ามีถ่ายละครด้วยค่ะบางทีปิดเทอมก็ถ่ายละครก็ต้องอยู่กรุงเทพแล้วก็ให้คุณแม่คุณพ่อขึ้นมาหาแทนค่ะ
ทำงานไง เออเนาะ
แต่ว่าช่วงสงกรานต์ก็กลับนะคะล่าสุดเลยเรากลับสงกรานต์ค่ะเวลาเรากลับไปเงี้ยค่ะก็จะไปเที่ยวสถานที่ใกล้ๆจังหวัดอย่างเช่นเราไปลาวค่ะเราไปวังเวียงมาค่ะล่าสุดที่
ครับผม
มีโอกาสไปด้วยกัน4คนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีไปเชียงคานอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อื้
ก็จะมีคนนี้คอยถ่ายรูปให้ค่ะ
ม
ดีแฮะอย่างน้อยก็มีเวลากลับไปหาคุณพ่อคุณแม่บ้างได้ทำกิจกรรมร่วมกันเนาะ
ค่ะ
เออแล้วอนาคตล่ะพี่ถามหน่อยเราจะทำอะไรหรือเราจะกลับมาสานต่อธุรกิจของที่บ้าน
เออ
จริงๆก็ตอนนี้ก็ถ้าเรียนจบก็คงจะทำเป็นงานในวงการบันเทิงก่อนเนี่ยแหละค่ะนักแสดงค่ะแล้วก็ อนาคตก็อยากจะทำต่อนะคะเรื่องผ้าไหมเนี่ยค่ะอาจจะ
อืม
สานต่อด้วยค่ะก็รู้สึกว่าชอบมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยดีค่ะ
ทำแบรนด์ตัวเองเหมือน
ใช่
อืม
ที่คนอื่นเขาทำกันตอนเนี้ยแต่ว่าเป็นผ้าไหมก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แปลกแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนทำด้วยค่ะผ้าไหม
สวยใช่
เออทำเลยทำเลย
เพราะจริงๆคุณแม่ก็ชอบอยู่แล้วแบบว่าเวลากลับไปวัดเนี่ยค่ะเขาก็จะตัดผ้าถุงให้ใส่เลยให้ใส่ไปวัดสวยๆเวลาผู้ใหญ่เห็นเขาจะเอ็นดูอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าเออผ้าถุงสวยจัง
อืม ใช่
เด็กวัยรุ่นและใส่ผ้าถุงสวยๆเนอะใช่
เลยหนูซื้อที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบอกที่บ้านขายค่ะเขาก็ขอเบอร์บางคนก็ตามมาซื้อก็มีค่ะ
เออ เออดีแฮะเป็นกระเป๋าเป็นอะไรอย่างงี้
อืม แล้วเราจะคิดจะสานต่อธุรกิจที่บ้านไหม
ผมไม่เลยครับผมชิ่งเลยครับ
อ๋อจริงเลย ห่วงซึ่งกันและกันไหม
เป็นห่วงครับก็ให้กำลังใจเขาประจำอะครับ
ก็เป็นห่วงเขาในเรื่องของการเรียนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เขาเรียนได้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอสังคมที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
งานพวกเรา นี่คือเรื่องที่ <laughs> นี่พี่เป็นห่วงนี่คือห่วงเรื่องนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องเรียนกับเรื่องเขาอยู่
คิดว่าเรื่องเรียนสำคัญที่สุดค่ะอยากให้เขาผ่านเรื่องเรียนไปให้ได้ก่อน
แม็กซิมอยากให้พี่สาวเราทำงานในวงการต่อไปไหม
มันดีก็ทำไปครับคือผมว่าเขาชอบนะ
อืม
แล้วเขาก็ไปได้นะไปได้ชัวร์
ไปได้สิเขาดังจะตายตอนนี้เขาเก่งๆภูมิใจในตัวพี่สาวคนนี้มากแค่ไหนครับ
เก่งครับ มากถึงมากที่สุดเลยครับ
นี่
<laughs>
ปกติเวลาเขา ท้อมีพี่เขาท้อไหมหรือเหนื่อยๆไหมเราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ให้ครับก็บอกเขาว่า ก็อย่าท้อ ยังไงก็ต้องสู้อ่ะมัน ไม่ยากหรอก
ผ่านไปให้ได้คุยกัน
ใช่ค่ะ
บ้านนี้แสดงความรักกันยังไงคะ
มองมองอย่างเดียวครับ
มอง มองมองแล้วเออยังไงครับผม
แล้วก็เวลาที่เราเจอีกันแล้วก็เขาเรียกว่าไงพอมาเจอกันปุ๊บเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยอย่างเมื่อก่อนเนี่ยค่ะคือจะอยู่ด้วยกันทุกวันเลยอยู่อุดรก็อยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ม
อืม
แต่พอเราโตขึ้นเนี่ยค่ะมาเรียนกรุงเทพปุ๊บเนี่ยก็คือกลับบ้านไปนานๆทีแล้วพอก่อนจะจากกันเนี่ยก็มีกอดกันนะคะกอดคุณพ่อกอดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะบอกว่า
ลำลากัน
สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
กอดกัน
แสดงความรักให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
อ่ะ
เออ
น้องชาย
อืม
มีของมาให้พี่สาว
อืม
อ่าใช่ไหม
อะไรเอ่ย
ทำมาให้พี่เขา
ครับ
อ๋อเป็นรูปที่เขาถ่ายค่ะ ตอนไปเชียงคานด้วยกันนะคะเป็นรูปที่เขาชอบนี่คือชอบรูปสองรูปนี้ที่สุดเหรอนี่คือที่ว่าเขาสวยแล้วใช่ไหม
เอาล่าสุดเลย รูปนี้
ไม่ก็ชอบแบบเพ้อ
เออ
เออ
โอเค
เลือกมาให้น่ารักอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าเราได้เห็นอีกมุมหนึ่ง
อืม
ของน้องเดียน่าเนาะแล้วก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่แบบได้เจอฝาแฝดเขาอะ
ค่ะ
ใช่ส่วนน้องเดียน่ายังไงเราก็ได้เห็นผลงานอีกเยอะแยะมากมาย
มาก ใช่
ค่ะ
ที่จะมีคุณภาพมากๆให้เราได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะคะโอวัลตินแล้วก็ฟูจิโกะค่ะ
ครับแล้วต้องขอขอบคุณสถานที่ในวันนี้นะครับ Dog in Town นั่นเองพบกันใหม่นะครับทุกวันพุธเวลาเดิมกับรายการแก๊งรักเด็กวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ